Congratulations Miss Queen ลาวสองพันยี่สิบห้าตาหนึ่งทิพย์วงศ์จันทแสนศักดิ์มอบมงกุฎโดย President Miss Universe ลาวป้อกัลยาณีสินสุพรรณมอบสายสะพายโดย Regional Director ทานเทพาวิสัยไสธิราช และมอบซอดอกไม้โดยผู้บริหารบริษัทเอรินอาเล็กสันซิทธิโส
ไม่ได้ร้องไห้เรื่องอะไรนะคะ หนูหนาวค่ะ น้ำตาหนูไหลเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าสิเป็นหวัดแล้วแหละทุกคน
บอกได้เลยว่าเวทีนี้จะลุกเป็นไฟที่จะเปิดตัวหนุ่มๆสิบแปด คนกับมิสเตอร์ยูนิเวิร์สลาว สองพันยี่สิบห้า แล้วก็จะกลับเข้ามาในเวทีแห่งนี้ และจะเจอจะขอกล่าวคำว่าสบายดี Congratulations Miss Grand จำปาสักสองพันยี่สิบห้า ลินดาสิริโสวัสดิ์พิมพ์ไกรสอน
ตอนนี้น้องเต่งออกมาข้างนอกทุกคนเพราะว่าข้างในค่อนข้างที่จะหนาวแฮงแล้วน้องเต่งกำลังจะเตรียมตัวกลับแล้วทุกคนเพราะว่าน้องทุกท่านจะต้องกลับก่อนแล้วทุกคนเพราะว่ามันชีเดิกแล้วทุกคนเนาะต่อไปก็เป็นสายอ่า อ่า Universe นั่นแหละทุกคนคือแบบเป็นสายสิบแปดคนนี่แหละแต่ว่าน้องเต่งมันโบโบบ่ค่อยฮู้จักดอก แต่ว่ามื้อนี้ก็คือหลายงานขนาด แต่ว่าสภาพน้องเต่งนี่แบบ เราน่าจะควรที่จะแต่งหน้านะ คือหนูแต่งหน้าไม่เป็นค่ะ หนูจะไปให้ช่างแต่งหน้า หนูไม่มั่นใจ หนูกลัวแพ้เครื่องสำอาง แล้วหน้าหนูจะพังเหมือนรอบที่แล้ว หนูก็เลยไม่ได้แต่งอะไรเลย และแต่งหน้าไม่เป็นด้วย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวงามที่บอกได้เลยว่างามแฮงทุกคนมื้อนี้เจอแต่คนงามๆงามแบบตะโกนเลยว่าโอ้ยงามแท้ แต่ถ้าหนูแต่งหน้าหนูก็จะสวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหนูไม่ได้แต่งหน้าเลยเลย และน้องตุ๊กตาก็ยังได้เจอกับช่างแต่งหน้าที่แบบว่าแต่งหน้าเก่งแฮงเนาะของหลวงพระบางแบบว่าเพิ่นแบบเป็นผู้นั้นจากหลวงพระบางเลยแล้วก็ได้มาเจอหมู่ที่แบบว่ามีแต่ผู้งามๆและยังได้เจอเอ้อปีใหม่นำมีแต่ผู้ดังๆบ่ว่าจะเป็นเอ้อปีใหม่บอลินดาบอหรือว่าเอื้อยลูกอีดบอที่จากแขวงหลวงพระบางอุ้ยงามแฮงเอื้อยลูกอีดนะขาวผ่องสว่างขนาดเลย มีแต่ผู้งามๆและเจอแต่คนดังๆ ที่เป็นแบบว่ามิสแกรนด์มิสทีนมิสยูนิเวิร์สบาดบักหลายๆขนาดเลย และตอนนี้นะคะหนูก็ลงมาจากข้างลงมาจากข้างบนแล้วนะคะ ซึ่ง หนูอะไปเจอแบบโอ้คนดังเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วตอนนี้หนูก็เรียกรถกลับนะคะ เพราะว่าคือไม่อยากกลับดึกนะคะ เพราะจริงๆแล้วตอนนี้อยู่ข้างบนคืองานยังไม่เสร็จนะคะ ก็เป็นการเปิดตัวของ สิบแปด ชายที่เข้ารอบนะคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูอะต้องกลับก่อนค่ะ แล้วก็เลยเรียกรถแล้วก็เจอคนดังมีพี่คนดังเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ได้เจอพี่ปีใหม่ด้วย แล้วก็หนูอะเป็น เอฟ ซี ของพี่ๆทุกคนเลย คือพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็เห็นคนไทยหลายๆคนก็เชียร์แบบได้หลาย เช่นหลวงพระบางของปีนี้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เห็นหลายๆคนเชียร์ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรียกรถในราคาประมาณ เก้าสิบพันกีบ เป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณร้อยกว่าบาท ก็น่าจะประมาณร้อยยี่สิบ บาทประมาณนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูต้องเรียกรถกลับ คือเดินทางคนเดียวด้วยก็เลยแบบกลัวมันดึกเกินไปแล้วทีเนี้ยก็เลยอ่ากลัวที่จะ ไม่ไอ้นั่นด้วยไม่ทันด้วย สี่ ห้าสี่ห้าห้าสี่เดี๋ยวตอนนี้รอรถมาอยู่ค่ะว่าเขาอะมาถึงหรือยัง ตอนนี้เขายังไม่มาถึง แล้วบรรยากาศคือแบบยิ่งใหญ่มากแล้วแบบคือโดยเฉพาะหนูอะไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แบบอะไรมากแล้วหนูคือแบบ ไม่ได้สวยอะ คือหนูไม่สวย เพราะหนูไม่ได้แต่งหน้า เพราะหนูไม่ได้อะไรเลย หน้าตาไม่ได้อะไรเลย แล้วแบบคนอื่นคือสวย แต่งออกมาฉ่ำดีมาก คนอื่นถ่ายรูปกันหมดยกเว้นหนูที่แบบหนูไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลย ถ่ายรูปแค่แบบกับเพื่อนที่แบบมีสาวแบบมาให้กำลังใจแบบเช่น อ่า สาวอะไรนะ สาวไซสมบูรณ์ที่ประกวดนางสาวผ้าไหมลาวอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวออกมารอรถข้างนอก โอ้โห ร้อนเวอร์ ข้างนอกคือร้อนมาก ตอนนี้รอรถอยู่ค่ะ รถ สี่ห้าห้าสี่ อ๋อ นี่ไง สี่ห้าห้าสี่มาแล้ว เจอแล้วค่ะ โอเค กลับห้องกัน เพราะว่ามันดึกแล้ว กลัวแบบมันไม่ไอ้นั่นนะคะ
เออใครตัวแล้วนะ เจ้าสบายดี
โดยสบายดี
ว่าที่ให้อันอ้ายนั่นขายประตูให้เจ้า
อ๋อบ่เป็นหยัง
ไปแถวธนาคารว่ะ
โดยโดยแมน ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ คือไม่อยากกลับดึกกว่านี้ค่ะ ไม่รู้ว่างานเขาเสร็จประมาณกี่โมง แต่วันนี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในสปปลาว ที่แบบว่ามีโอกาสได้มาเข้าร่วมนะคะ แบบถามว่ายิ่งใหญ่ไหม ยิ่งใหญ่มากค่ะ แบบดูอลังการ แล้วก็ที่สำคัญคือแบบที่แรกไม่คิดว่าแบบจะได้เจอกับมิสแกรนด์ลาวแบบสวยขนาดนี้แบบสวยมาก สวยแบบสวยสุดๆเลยค่ะ อืม นี่แหละ ประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เก็บกำมาให้พี่ๆทุกคนดู หนูแบบไม่ได้ครึ่งเลย ยิ่งแบบไปถ่ายกับ เอ่อ มิสแกรนด์ของ อะไรนะคะหลวงพระบางนี่คือแบบ ไอ้นั่นเลย หนูไม่ได้เลย คือหนูไม่ได้แต่งไม่ได้ตรงไม่ได้อะไร คือพี่เขาสวยมาก สวยแบบ มีแต่คนสวยๆแต่ก็ได้ถ่ายรูปกับหลายคนอยู่ดีใจค่ะ เออตอนนี้หนูกลับมาถึงห้องแล้วนะคะ เหนื่อย เพราะว่าแบบเจ็บตาแบบแสงแบบมันปื้บปั๊บปื้บปั๊บนะคะ แต่หนูว่าไม่ได้ดูแบบอ่า ผู้บ่าว อ่า ประกวดมิสทีนลาวผู้ชายอ่าบอกไม่มิสทีน มิสยูนิเวิร์สลาวผู้ชายทุกคนเนาะสองพันยี่สิบห้า สิบแปดคน นั่นแหละเด็กบ่ทันได้ทายทุกคนเบิ่งซ้ำแต่ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ทายเพราะว่าย่านกลับดึกคันกลับดึกมาแล้วแบบ กะย่านอันตรายเสียทุกคนอืมแต่ว่าก็ได้ไปเจอแบบหมู่แบบหมู่กับแบบหมู่คู่ที่แบบว่าแบบเฮารู้จักกันแบบ ผ่านสื่อออนไลน์สินะแบบ ทุกคนก็ตกใจว่าเฮ้ยแบบ บ่คิดว่าจะได้มาเจอกันอยู่นี่แม่น แล้วก็ได้ไปเจอแบบหลายๆคนแล้วก็ได้หมู่กับประกวดนางสาวผ้าไหมลาวอืมชื่อว่าอาจฝากทุกคนไปเบิ่งได้เด้อเดี๋ยวน้องเต็งจะลงช่องทางเพจและ TikTok คลิปนี้บอกเลยว่าม่วนแล้วก็ตอนนี้รู้สึกเมื่อย เมื่อย คือน้องเต่งไปน้องเต่งบ่ได้แต่งหน้าหน้าแบบนี้เลยไปเป็นจังไดโหดบ่หน้าบ่ได้แต่งผมบ่ได้เฮ็ดใส่แค่ชุดและเกิบส้นสูงไปคือจบเลย ถ้าแต่งก็สิงามคือเพิ่นอยู่แต่นี่บ่ได้แต่งหยังเลย แต่มีแต่ผู้งามๆงามแบบหนูเทียบไม่ได้เลย คือมีแต่คนสวยๆ